สวัสดีค่ะ พบกับครูตั๋นค่ะ ในวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 วันนี้ครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปขึ้นบทเรียนใหม่ บทที่ 5 ชีวิตใหม่ ก่อนอื่น ครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักคำศัพท์ใหม่ในบทเรียน ใน รู้จักคำนำเรื่อง พร้อมแล้ว เราไปอ่านพร้อมกันเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง เด็กๆอ่านคำศัพท์นะคะคำละ2 ครั้ง พร้อมแล้วเราไปอ่านคำที่1กันเลยค่ะ คู่ คู่ ตู้ ตู้ ซื้อ ซื้อ ก้าว ก้าว อ่าน อ่าน ชิม ชิม เงิน เงิน ส้ม ส้ม ต่อไปค่ะ กะทิ กะทิ น้องชาย น้องชาย มะม่วง มะม่วง ผักบุ้ง ผักบุ้ง บะหมี่ บะหมี่ ขับรถ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ต่อไปนะคะ เครื่องเขียน เครื่องเขียน น้อยหน่า น้อยหน่า ธนาคาร ธนาคาร มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน ไอศกรีม ไอศกรีม เย็นตาโฟ เย็นตาโฟ เครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศ คำต่อไปนะคะ ปุ่ม ปุ่ม แลก แลก เยี่ยม เยี่ยม เที่ยว เที่ยว เมือง เมือง เพิ่ม เพิ่ม ส่วน ส่วน ธุระ ธุระ รู้สึก รู้สึก ชายป่า ชายป่า เข้าใจ เข้าใจ เจ้ามือ เจ้ามือ รู้จัก รู้จัก ประจำ ประจำ เดี๋ยวเดียว เดี๋ยวเดียว ตื่นเต้น ตื่นเต้น ต้มยำ ต้มยำ เปิดม่านค่ะ เด็กๆรอนะคะ คำต่อไปค่ะ โอกาส โอกาส ตาหวาน ตาหวาน อย่างไร อย่างไร บัตรแข็ง บัตรแข็ง เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ วิตามินเอ วิตามินเอ จุดนัดพบ จุดนัดพบ จุดพักช้าง จุดพักช้าง เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ ค่ะ คำเหล่านี้นะคะ ก็เป็นคำศัพท์ใหม่ในบทเรียน บทที่ 5 ชีวิตใหม่ ต่อไปเราก็จะมาฝึกเขียนกันนะคะ เด็กๆหยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมาค่ะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้ว เขียนบทที่ 5 ชีวิตใหม่ เขียนด้วยลายมือสวยงามด้วยนะคะ มาเขียนข้อที่ 1 กันเลยค่ะ คำแรก เขียนคำว่า ผักบุ้ง ผออะกอผัก บออุงอบุงไม่โทบุ้ง ผักบุ้ง เด็กๆสะกดและเขียนลงไปค่ะ คำต่อไปค่ะ บะหมี่ บะหมี่ บออะบะ หอมออีหมีไม่เอกหมี่ บะหมี่ เด็กๆสะกดด้วยนะคะ คำต่อไปค่ะ ขับรถ ขับรถ ขออะบอขับ รออุถอรถ ขับรถ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ เขียนคำว่า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว กออัวยอกวยไม่จัตวาก๋วย ตอเอียวอเตียวไม่จัตวาเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว คำต่อไปนะคะ น้อยหน่า น้อยหน่า นออยอนอยไม่โทน้อย หอนออาหนาไม่เอกหนา น้อยหน่า สะกดและเขียนลงไปค่ะ เด็กๆเขียนทันไหมคะ คำต่อไปนะคะ ธนาคาร ธนาคาร ทอนออาธนา คออารอคาร ธนาคาร ข้อ 3 ไอศกรีม อไอไอ สะ อ่านออกเสียงอะกึ่งเสียงค่ะ ใช้สอสลา เด็กๆไม่ต้องเติมรูปสระอะลงไปค่ะ กรออีมอกรีม ไอศกรีม คำต่อไปนะคะ เย็นตาโฟ ยอเอะนอเย็น ตออาตา ฟอโอโฟ เย็นตาโฟ คำต่อไปค่ะ มะพร้าว มะพร้าว มออะมะ พอรออาวอพราวไม่โทพร้าว มะพร้าว ข้อที่ 4 ค่ะ คำแรกเขียนคำว่า โอกาส โอกาส อโอโอ กอาสอกาศ ใช้สอเสือสะกดนะคะ กอาสอกาศ คำต่อไปค่ะ ตาหวาน ตออาตา หอวอานอหวาน ตาหวาน คำต่อไปนะคะ ต้มยำ ต้มยำ ตอโอมอตมไม่โทต้ม ยออำยำ ต้มยำ ข้อที่ 5 ค่ะ เย็นเฉียบ เย็นเฉียบ ยอเอะนอเย็น ชอเอียบอเฉียบ เย็นเฉียบ ต่อไปนะคะ วิตามิน วิตามิน วออิวิ ตออาตา มออินอมิน วิตามิน ต่อไปคำที่ 3 ของข้อ 5 นะคะ บัตรแข็ง บัตรแข็ง บออะตอรอ บัตร หอแอะงอแข็ง บัตรแข็ง เด็กๆเขียนให้เรียบร้อยนะคะ เขียนเสร็จแล้วเรามาทบทวนคำศัพท์อีกครั้งค่ะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ผักบุ้ง บะหมี่ ขับรถ ก๋วยเตี๋ยว น้อยหน่า ธนาคาร ไอศกรีม เย็นตาโฟ มะพร้าว โอกาส ตาหวาน ต้มยำ เย็นเฉียบ วิตามิน บัตรแข็ง ค่ะ คำเหล่านี้คือคำศัพท์ใหม่ในบทที่ 5 ชีวิตใหม่ค่ะ เด็กๆตีเส้นให้เรียบร้อยนะคะ วันนี้เด็กๆก็ได้รู้จักกับคำศัพท์ใหม่นะคะ บทที่ 5 และได้ฝึกอ่าน ฝึกเขียน ครูก็ให้เด็กๆทุกคนนะคะ กลับไปอ่านทบทวน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย